โอเค เดี๋ยว ให้คนที่เขาไม่รู้จักรู้จักป้าหน่อยฮะเดี๋ยวจะถามประวัติสั้นๆว่า ป้ามณีเป็นใครเขาถามกันมาเพิ่งมาเพจนี้
อ๋อป้ามณีเหรอก็เป็นคนจากสุพรรณบุรีมาเนี่ย
จากสุพรรณบุรี
จากสุพรรณบุรีก็เลี้ยงหมาก็เอ็นดูหมาอะไรอย่างเงี้ยก็รักหมาแบบ
มา กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็40 ปีแล้ว
40 ปีก็คือตั้งแต่อายุ40 กว่าเลยนะตอนนี้อายุ 80
อ่า อ่า ก็มีพี่น้องสองคน
อ๋อ
เป็นฝาแฝดกัน
ครับ
อยู่ด้วยกันนะเขาก็อยู่มีความสุขมีความสบายเพราะเขาก็มีหมาเลี้ยงของเขา
ครับ
แต่ว่าเขาต้องทำมาหากินด้วย
อ่า
เขาก็มักจะไปอยู่บริษัทกับลูกเขาเพราะลูกเขามีบริษัทเองอะไรเองใช่ไหมมีเขามีกิจการดี
ครับ
เขาก็อยู่ของเขาแต่ว่าค่าช่วยเหลือที่นี่เขาก็ให้
อ๋อเขาก็โอนมาให้เหมือนกันมีคนโอนมาช่วย
ใช่เขาก็เอาทุนให้อะไร
แล้วตอนแรกแบบ อยู่ดีๆอยู่สุพรรณเนี่ยเลี้ยงหมาได้ไงอะรับหมาเริ่มเลี้ยงหมายังไงฮะ
โอ้ยมันก็มีความผูกพันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว
เพราะ
เพราะว่ารักมัน
รักหมา
มันก็ไม่ คือมันเป็นอะไรที่ว่า เราเห็นแล้วเราสงสาร
อ่า
อยากจะถ้ามันลำบากถ้าหมาสบายอยู่ในบ้านอุ้ยน่ารักดีเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ถ้าโอเคถ้าหมาลำบากนี่เรามันก็กลับมาบ้านก็นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สงสารมันอะไรอย่างเงี้ยตั้งใจ ถ้าเรามีนะสักวันหนึ่งนะ สักวันหนึ่งเราคงอยากจะทำตัวนี้
คืออยากจะรับเลี้ยงหมาที่มันลำบาก
ใช่เราอยากทำตัวนี้
นี่คือตอนอายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ย
อายุประมาณ10 กว่า
พัก10 กว่าอ๋อ
รุ่นแล้ว
อืมอืม
เราอยาก เราเคยพูดกับพ่อกับแม่เราบอกถ้าว่าเป็นไปได้ชีวิตนี้นะ อยากจะทำงานเนี้ย
อ่า
เกี่ยวกับหมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อยากจะอุปการะในตัวที่เขาลำบาก
ปะการังตัวที่ลำบาก
ใช่ถ้าหมาสบายดีเราก็ไม่มีปัญหาอะไร
เอาแล้วทีนี้เริ่มจากรับเลี้ยงยังไงหรือว่าไปเก็บอะไรมาจากสุพรรณฮะ
มีสุพรรณมาจากสุพรรณก็มีมา20 กว่าตัวมาเลี้ยงที่เนี่ย
แสดงว่าตอนอยู่สุพรรณเนี่ยเลี้ยงมาแล้ว20 กว่าตัว
ใช่
มาจากไหนฮะ20 กว่าตัวเนี่ย
20 กว่าก็มาจากวัดนั่นน่ะวัดบ้านอยู่ใกล้ๆวัดน่ะ
บ้านอยู่ใกล้วัดแล้วก็เอาหมาวัดมาเลี้ยง
เพราะว่า ใช่มันลำบากเพราะในวัดนั้นเขาไม่ให้หมากินข้าว
วัดไม่ให้หมากินข้าว
เพราะว่าหมาลำบาก หมาลำบากไง
ป้าก็เลยเอามาเลี้ยง
เอามาเลี้ยงเป็นบางตัวไอ้ตัวที่มันแข็งแรงดีๆที่มันเกเรอะไรเราก็ไม่เอาไอ้หมาที่มันสู้เขาไม่ได้เราก็จะเก็บมาเลี้ยงเพราะมันโดนกัดโดนอะไรแบบเนี้ย
เพราะว่าสงสารมัน ครับ อ่า
เราก็เลยสงสารก็อุ้ม อุ้มไปอุ้มมา ทางบ้านก็ไม่ค่อยชอบ
บ้านไม่ค่อยชอบ
ด่าอีก
ก็เลย
ก็เลย มาอยู่กรุงเทพตั้งใจว่าสักวันหนึ่งถ้าเป็นไปได้นะเราจะทำคอกหมาอันนี้ขึ้นมา
อันนี้ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณ10 กว่า 15 16
เดี๋ยวนะ15 16มาอยู่กรุงเทพละ
มาแล้ว แต่แล้วมาแล้วถึงว่าไปแต่งงาน
ไปแต่งงาน
มาแล้วมาอยู่เนี่ยเลี้ยงอยู่ที่บ้าน
เฮ้ย
มาเลี้ยงอยู่ที่บ้าน
อายุ15 16ขนหมามา20ตัวเหรอฮะ
มา 20 ตัว
เนี่ย
ใคร
ออกจากบ้านเลยเหรอ
ใครเขาว่าป้าเขาว่าบ้าไปแล้ว
แล้วไปอยู่ไหนอ่ะ
พี่น้องญาติพี่น้องเขาว่า
อ่าฮะ
ก็มาพอดีมีเพื่อนอยู่เพื่อนเขาก็มีที่ เราก็ให้เรามาอยู่นะ
ตอนแรกอยู่ตรงนี้ป่ะ
ไม่อยู่พระโขนง
อยู่พระโขนง
เลี้ยงมาอะไรอะไรอย่างเงี้ย
กี่ตัวครับอยู่ตรงนั้นกี่ตัว
ประมาณ21 ตัว
21ตัวกี่ปีฮะ
21 ตัวก็ต้องหลายปีนะเลี้ยงมาต้องหลายปี
อ่า
จนกระทั่งว่ามีปัญหากับเพื่อนบ้านเขานกขู่เขาอะไรแล้วเกรงใจเพื่อนเขา
เป็นปัญหาคลาสสิกนะฮะโอเค
ปัญหา แล้วก็เลยเอาหมาพอมาแต่งงานก็เอาหมาตัวนั้นมาเลี้ยงที่บ้าน
อ่า
พอมาเลี้ยงที่บ้านแฟนก็ไม่ชอบหมาอีก
แฟนไม่ชอบ
ไม่ชอบอะไรเราก็ชอบเก็บที่นู่นที่นี่มาเลี้ยงก็ไม่ชอบมีปัญหา
อ่า
พอลูกเรียนพอ เริ่มจะสูงสุดมีอะไรพอเขาช่วยเหลือตัวเองได้ ก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้มาเช่าตรงนี้ถาวรอยู่
ตอนอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
จำไม่ได้นะแต่มาอยู่ตรงนี้41 ปีแล้ว
41ปี
อยู่ตรงนี้ 41
เฮ้ยแล้วตอนที่แบบวัยรุ่นที่พาหมาหรือมาเข้ากรุงเทพนี่แบบ เฮ้ยค่าใช้จ่ายมันเยอะนะฮะเอาเงินจากไหนเนี่ย
อ๋อมันตอนนั้นป้ามีก็มีฐานะ
ตอนนั้นยังมีแต่นั้นมีเงินอยู่นะฮะ
มีที่มีอะไรอย่างเงี้ย
มีที่อ่าฮะ
แต่ ตอนนั้นก็ยังไม่พอดี
ก็ยังไม่ซีเรียสอะไร
พ่อแม่พี่เสียไปก็เลยแบ่งกัน
อ่า
ก็เลยมีสมบัติขึ้นมา
อ๋อ ก็ยังพอมีตังค์ดูแลหมา
ใช่ ตอนนั้นเราพอเลี้ยงมามันก็ไม่มีใครช่วยเหลือเราหรอก
ครับ
30-40 ตัวเราก็เลี้ยงได้สิ่งของเราเอง
แบกรับภาระทั้งหมดเอง
ด้วยการขายที่ขายสมบัติของพ่อแม่มาเลี้ยงตัวนี้ มาทำโครงการนี้
ที่สุพรรณน่ะเหรอ โอเคแล้วคือเอามาเลี้ยงหมาที่ตรงนี้
ขายไปอะไรไป ปัจจุบันนี้มีที่50 กว่าไร่อะเหลือแค่5 ไร่ น่าจะหมดละ
40 ปี50กว่าไร่เหลือ5ไร่ขายไปหมดแล้วเหลือ5ไร่
เนี่ยไม่มีแล้ว
ลงท้องหมาหมดเลย
ลงท้องหมาแม่ลงท้องคนอ่ะ มันเยอะเรื่องมันเยอะ
แล้วมันเพิ่มจาก20ตัวมาเป็น500ตัวได้ยังไง
กำแพงวัดนี่ยังไม่ได้ทำ
ครับมีวัดประยูร
พอเราเลี้ยง
อ่า
บ้านนี่ก็ไม่ได้ทำรั้ว
อ่า
เราเลี้ยงข้าวทิ้งหมามันก็มาเต็มหมด มากินพอมากินพอนั้นหนักข้าวมันไม่กลับวัดแล้ว มันสิงสถิตอยู่กับเราเลย
เดี๋ยวคืออะไรไอหมา500ตัวแต่ก่อนมันอยู่ในวัดเหรอครับในวัดมีกี่ตัวเนี่ย
ไม่ มีไม่กี่ตัวหรอกมีไม่กี่ตัวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ มันจาก เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วมันก็มีแค่200 กว่า
4-5 ปีที่แล้ว200กว่า
ใช่ไหม แล้วรู้จักกับใบใหม่ๆก็มีแค่300 กว่า
อ่า
นี่รู้จักกันไปไปมานี่จะ600อยู่แล้ว
เฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้เอาหมามานะ
<laughs> รู้จักกับใบมีคนหาเงินให้อ่ะใช่ไหมมีนู่นมีนี่หมามันก็เอาแล้วเมื่อก่อนไม่มีคนมาปล่อยพักหลังนี่โอ้โหมีคนมาปล่อยเกือบทุกวัน แล้วมาปล่อยไม่ใช่ปล่อยอย่างเดียวนะหมาท้องหมาป่วยหมาขาหัก ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลย
คล้ายๆกับว่าเหมือนตอนแรกมันไม่มีที่กั้นตรงนี้ใช่ไหมเราให้ข้าวหมามันก็ไปเรียกผักพวงมากินแล้วก็อยู่นี่ยาว
ใช่ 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 มาก็มาอยู่เลย
แล้วพอคน
บางคนโทรมาจะมาฝากหมาพอเราไม่รับก็มาปล่อยหน้าบ้าน แต่ตอนนี้วัดเขาทำกั้นรั้วแล้วนะหมาวัดก็ไม่มาที่นี่แล้วแต่มีชาวบ้านเนี่ยที่นิสัยแย่ๆมาปล่อยกัน เอาเราก็บอกกันทุกครั้งนะที่ออกอาจารย์บอกว่าเอาหมามาเลี้ยงอะทำหมันเขาซะ คุณจะมาปล่อยคุณก็มาปล่อยแค่ตัวเดียวไม่ใช่คุณปล่อยให้ท้องมาออกลูกจริง7 ตัว 8 ตัวเป็นภาระของชาวบ้านนะ จะพูดคำนี้อยู่เรื่อยแหละแต่ว่าคนสมองมันไม่ดีอ่ะพูดเท่าไหร่ก็ไม่รู้จัก
อืม <laughs>
จะรู้สำนึกเข้าไปอ่ะความลำบากของคนอื่นเป็นยังไงใช่ไหม
โอเค แล้ว เขาเอามาปล่อยตอนกลางวันเหรอครับ
กลางคืนเนี่ย
กลางคืนเหรอ
กลางวันเนี่ยสู้ปากเนี่ยลูกน้องได้ไหมล่ะ
กลางวันนี่มาจะโดนด่ากลับไป
โดนด่ากลับไปไล่ด้วย
ก็เลยมาปล่อยกลางคืน
กลางคืน
กี่โมงฮะ
ช่วงหัวค่ำเนี่ยเด็กจะมาปล่อยด้วยมากตี 1 ตี 2ช่วงที่เรานอนกันแล้วอะช่วงนั้นอะ
รู้ได้ไง
รู้สิ บางทีมารถมาจอดปุ๊บนะนอนอยู่ตรงเนี้ยแล้วเอ็นเขานอนตรงเนี้ยรถมาจอดปุ๊บ
อ่า
แหมเอาโยนปุ๊บบางทีโยนปุ๊บลงมาเลยรีบขับไปเลยนะเอวิ่งออกมาไปแล้วไม่ทันรถ
ขนาดนั้น
บางทีก็เอานู่นกรงวางไว้ตรงนู้น ไกลๆบ้านนู่น
วางไกลๆบ้านอีก
วางไว้แถวนู้นน่ะเจ้าของบ้านบอกอาตีมคนเอาหมามาปล่อยอยู่แล้วนะ
เวน
แล้วที่บ้าน เราก็เลย
อ่ะแล้ว ไอคนที่มาปล่อยเนี่ยมันเป็นคนแถวนี้หรือจากต่างจังหวัดหรือจากต่างที่
ต่างจังหวัดเขาคงไม่มา
ต่างจังหวัดไม่มามีแต่แถวเนี้ย
ก็คงใกล้ๆบริเวณนี่แหละ ที่เอามาปล่อยกันเนี่ย
ทำให้บ้านหมาตอนนี้มีหมากี่ร้อยตัวแล้วครับเนี่ย
มีเยอะแต่พี่สาวก็ด่าทุกวันไอ้น้องสาวก็ด่าทุกวัน
น้องสาวด่าทุกวันเลย
เอามาเลี้ยงโทรศัพท์มาทีไรก็ด่าแกจะมาเลี้ยงทำไมเพิ่มภาระอะไรอย่างเงี้ยเพราะน้องสาวเขามีบริษัทลูกสาวก็ทำงานดีๆเขาก็ไม่อยากให้เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
น้องสาวก็ด่าทุกวัน
ปกติแล้วผมก็ว่าพี่ทุกวันเหมือนกันฮะ
เลี้ยงทุกวันมาแล้วอะไรอะไรอ่ะ แกน้องสาวอะแตกต่างเขา มีงานทำเขามีบริษัทอะไรนะเขารวยเขาแต่งตัวอย่างคุณนาย
อ่าอ่าอ่า
แต่ดูเราที่แต่งตัวดูไม่ได้
แน่นอนเรามีหมาอยู่ 500ตัว
<laughs> ก็ใช่โดนคนนู้นก็ด่าคนนี้ก็ด่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ช่างเขาเหอะเรามาทางนี้เรารักอ่ะใช่ไหมหลานเหลินก็ด่าโจมตีกันทางนั้นน่ะ
ครับ สรุปก็คือถ้าตามนี้ก็คือเหมือนคนรักหมาคนหนึ่งที่มาเลี้ยงหมาอยู่ตรงนี้แล้วก็
อ่า
เลี้ยงอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็มีคนนำมาปล่อย
ได้
หมามันก็มาเอง
อ่า
ได้ไปเก็บอะไรมามั่งไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เก็บเลย
ไม่ได้เก็บแล้วแต่ก่อนเก็บ
อ่าหลัก ได้เมื่อก่อนเก็บ
เมื่อก่อนนี่นานยังคะเนี่ย
ไปมานานแล้วก็หลายปีแล้ว
อ่า เก็บยังไงอะ
หลานสาวลูกของ
ตะเวนขับรถเก็บเหรอครับเก็บยังไงเนี่ย
อ๋อบางทีมีคนโทรมาอะไรเงี้ยหมาตรงนู้นแย่ตรงนี้แย่อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวใจอ่อน
ก็ไปดูใจอ่อนก็ไปดูสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่เอาละโทรมายังไงก็ไม่เอาละอ่า
ป้ามีหมานอนจะตายอยู่ทางรถไฟแล้ว
ก็ต้องไป
อ้าวสรุปไปไม่ไป
ไม่เอามา เดี๋ยวนี้เหรอเดี๋ยวนี้ไม่ไปแล้ว
เออ จะตายแล้วนะป้า
เออ เอาไม่ไปยังไงก็ไม่ไปเพราะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายตัวนั้น
ไม่ไหวแล้วนะ
ขนาดหลานสาวเป็นหนึ่งผู้พิพากษายังด่าทุกวัน ด่าทุกวันเลย
มีแต่คนด่านะฮะ
ป้า ป้า ไปนั่งนอนสบายไม่เอาเหรอใช่ไหม ตัวเองก็ไม่ใช่ว่าจะแย่อะไรอ่ะบ้านเช่า
ที่ผมฟังดูป้ามีทางเลือกที่สบายกว่านี้นะคือมีคนคอย support มีเงินอยู่มีที่
อ่านั่นแหละ
แต่ไม่ไป
ไม่ไปเราไม่ไปเรามาทางนี้แล้วยอมลำบาก
ทำไมอ่ะมาไอหมาพวกนี้มัน ปล่อยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไปอยู่กับป้านานเหรอฮะ
ไม่ได้ ได้อยู่นานมันถึงจะนานไม่นานเนี่ยแต่เรามีจิตเมตตาสงสารมัน
สงสารมันเนาะ
น้องสาวก็บอกเนี่ย ไปเดี๋ยวมีบ้านให้หลัง ไปอยู่สบายนอนสบายเลยที่ทางมีเยอะแยะ
กระทั่งจนตอนนี้ก็ สามารถถ้าสามารถสมมุตินะถ้าสามารถก็คือมีที่ให้ไปอยู่สบายเลยได้เลยตลอดเลย
ไปได้สบายแต่เราไปไม่ได้
เพราะว่าเรายังดูแลหมาอยู่
เราไปตรงนี้ไม่ได้นอกจากว่าเราจะตายจากมันไปอะไรเงี้ยคิดว่าอย่างนั้น
ตั้งใจไว้แบบนี้เลย
ตั้งใจตั้งใจอย่างนี้เลย
ลำบากนะครับ
ถ้าทำไม่ไหวเราก็ให้ น้องเนิงให้ลูกสาวมาดูแทนแต่เราก็จะเป็นแรงให้เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ๆให้เราทิ้งเขาไปคงทำไม่ได้
คือในช่วงชีวิตเรานี่เราทิ้งไม่ได้แล้ว
ทำไม่ได้ น้องสาวมันบอกว่าตัดพี่ตัดน้องกันตัดไปเถอะแต่ฉันตัดหมาไม่ได้
<laughs> ตัดพี่ตัดน้องกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคโอเค
อ่า ใช่ เราทำไม่ได้เข้าใจไหม
อ่า เคยลองยังเคยลองยัง
ไม่ค่ะ
ลองแบบเอ้ย ลองไม่สนใจมันดูสักรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
โธ่ขนาดไปนอนต่างวันไปบ้านนะไปบ้านไปกับน้องสาวหลาน
กี่วัน
ยังอยู่ไม่ได้เลยขอกลับบ้านคืนนั้นน่ะ
กี่วันฮะ ยังไม่ถึงคืนเลย
ขอกลับบ้านเถอะ
ทำไมอะห่วงมันที่นี่ไม่มีคนดูเหรอตอนนั้นไปอะ
อ่า มีคนดูเยอะแยะบอก
มีคนดู
บอกน้องสาวบอกแกให้ช่วยให้บอกคนขับรถที่ให้ไปส่งฉันหน่อยฉันนอนไม่หลับ ก็เลยไม่กัด
แต่มีคนดูอยู่นะแบบสั่งให้อาหารดูแลอะไรให้หมด
ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะเราไม่ไว้ใจใคร
<laughs> โอเค
เราไม่ไว้ใจว่าเขาจะตีหมาเราหรือเปล่าเลี้ยงเราดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือโอเคสรุปก็คือปล่อยไม่ได้จริงๆนะฮะ
ปล่อยไม่ได้จริง
มียังมีชอบมีคนสงสัยว่าทำไม ป้าไม่ปล่อยสักทีอันนี้ก็ตอบชัดเจนแล้วนะ
บอกเข้าไปเลยว่าป้ายังไม่ใจแข็งถึงขนาดนั้น
โอ้
ก็วิงวอนว่า ก็เห็นใจคนแก่ๆเถอะ
ครับ
มันทำมาต้องกับชีวิตแล้วต้องชีวิต
ทั้งชีวิตเนี่ยทั้งชีวิตเลยนะฮะ
ชีวิตหนึ่งเราให้หมามาตั้งแต่เรายังเล็กๆอยู่อ่ะ เราก็ยังทำไม่ได้อะพยายามตัดใจเหมือนกันน่ะ
พยายามตัดใจ
น้องสาวมั่งอะไรใครๆอ่ะ
ก็ไม่ได้
หลานเหลนมั่งให้ตัดใจไปซะ
นะ
แต่ทำไม่ได้
ก็เลยอยู่ตรงนี้ดูแลหมานะฮะ
น้องสาวก็ ไปอยู่โรงงานนี่ไปนั่งอยู่ในโรงงานสบายๆใช่ไหมบริษัทเขามีเป็นบริษัทยาผลิตยา
อืม
ไปอยู่สบายๆไม่ต้องมาทนลำบากแต่บอกทำไม่ได้
อืม เฮ้ยแล้วตอนนั้นที่ป้าเอาหมามาด้วยนี่แล้วแฟนป้าว่าไงครับ
อุ้ย แฟนป้าอุ้ยเลิกกันไปต้องนานต้องนมแล้วไม่เอาอีก
เออตอนนี้เป็นยังไงแล้วเนี่ย เหตุผล
เรื่องหมานี่
ก็หมาอยู่ดีนะฮะ
ไม่อยู่กันไม่ได้
<laughs> โอเค
เรา คนเราไม่รักหมาไม่ไหวละใช่ไหม
นะ ก็เป็นเหตุผลคลาสสิก
เหม็นมั่งกินมั่งอะไรมั่ง โอ้ยอุ้มมาได้ไงขยะแขยง
แต่หมาป้าขนาดนี้ป้าก็รู้จักทุกตัว
รู้จักทุกตัว
มีชื่อหมด
มีชื่อหมดทุกตัว
จำได้เหรอ
ได้ทำไมจะไม่ได้ชี้มาเลยดิ
ขนาดนั้นเลยนะฮะ
ชี้มาเลยว่าตัวไหนชื่อไหน ประวัติมาจากไหนเล่าให้ฟังได้หมดเลย
จริงอ่ะ
มาอยู่เมื่อไหร่เมื่อไหร่กี่ปีกี่เดือน
ไอตัวเนี้ย
ไอ้เนี่ยแหละชื่อไอ้เมลี
เมลีมาจากไหนฮะ
มาจากนู่นไอ้สายไหม
มาไง
ฮะ
มายังไงฮะไอตัวเนี้ย
มาสายไหมอ่ะมีคนเขามาให้เราเลี้ยง
อ้าว
ตอนนั้นยังไม่มีนี่มาอยู่10 ปีแล้ว
10 ปีละ
มีคนเขามาให้เราเลี้ยง
อ่าฮะ
ฝากไว้ด้วยเป็นหมาจรจัดแถวนั้นอ่ะมันโดนมันไม่มีที่อยู่ เขามาฝากเราตอนนั้นเราหมาน้อยเราก็รับไว้
ตอนนั้นหมาน้อยก็เลยรับนะฮะ
หมาน้อยก็รับเขาชื่อนางเมลี ตอนนั้นมามีหนังเรื่องพระรถเมลี
พอรถเมลีก็เลยตั้งชื่อเมลี
ในนั่งตั้งชื่อนางเมลีเขาเป็นตัวเมีย
สมมติกล้องจับไอตัวในกรงนั่นนะฮะไอตัวนั้นมายังไงครับ
อ๋อไอตัวเนี้ยมาเกิดที่บ้าน
เกิดที่บ้านมีชื่อยังฮะ
ไอ โจ้
ไอโจ้
แม่ปัจจุบันพ่อแม่มันตายไปแล้ว
พ่อแม่ตายไปแล้ว
จ้ะ
โอเค ก็ ก็จำได้
จำได้ไอ้นี่เหมือนกันเนี่ยตอนน้ำท่วมจำได้ไหมแม่มันชื่อเฉาก๊วย
ไอ้เฉาก๊วย
เนี่ยไปออกลูก6 ตัว
โอเคโอเค
อยู่2-3 ตัวไปออกลูกที่กำแพงแสนไอเนี่ยไปเกิดที่กำแพงแสน
ดูเหมือนป้าจะจำได้หมดเลย
ความจำป้า
มันค่อนข้างจะ ผูกพันมากเลยนะ
แต่ว่าใครบอกว่าอายุขนาดนี้แล้วความจำอาจจะไม่ค่อยมีนะแต่พี่กับน้องสาวนะมีความจำดีที่สุด
พี่อายุเท่าไหร่ครับ
นี่ไงพี่
อ๋อนี่พี่สาวพี่คนโต
ได้น้องสาวน่ะความจำดีที่สุดทั้งสอง
โอเค อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
อายุอะไร79
เดี๋ยวนะ83 84ไม่ใช่เหรอหรือว่า79
79อายุจริงๆไม่ครับก็คือลงไปนะลงผิด
อ้าว ไม่ใช่ 81 82เหรอ อ๋อลงผิดอ้าวงงเลย
ต้องกับเด็กๆมา
ไปลงผิดโอเคตอนนั้นผมก็จำไปแบบนั้นไปสรุปตอนนี้อายุ79ปี
79 ปี
แต่ก็ยังเหมือนพูดจาฉะฉานอะไรอยู่นะฮะเดินตอนนี้เดินอะไรไหวมัน
เดินไหวสบายมาก
สบายมากมีแค่แบบหลังที่ค่อมๆหน่อย
ได้
แล้วก็ตามัวข้างหนึ่ง
เป็นเหมือนกัน เป็นเหมือนกันพี่น้องเป็นเหมือนกัน
ก็ตามอายุเนาะ
พี่น้อง พี่น้องก็น้องสาวก็เป็นน้องสาวก็เป็นหมอนะ เขาก็ยังเป็นนะ
น้องสาวเป็นหมอ
ใช่เป็นหมอเขา
โอเค
มีแฟนดีเขาเรียนเก่ง แต่อย่างเรามันไม่เอาไหน
เพราะเราอยู่กับหมาไงเราเลี้ยงหมาได้นะ
เขาเรียนเขาไปอยู่เลี้ยงลูกเขาลูกเขาไปเกิดที่เมืองนอกเมืองนาลูกเขาเป็นหมอทุกคนเขามาตั้งบริษัทรวยจะตาย
โอเค น้อยใจไหมเนี่ย
ไม่น้อยใจ
ไม่น้อยใจเพราะว่า
เพราะว่าเขาเลือกเราเลือกของเราเอง
เราเลือกทางนี้
เขาเลือกของเขาเอง
ไม่เคยเสียใจกับทางนี้เลย
ไม่เคยเสียใจเลยว่าเราทำไมมีพี่น้องเป็นเจ้าของบริษัทรวยขนาดนั้น แต่เราทำไมมาเป็นแบบนี้แต่ไม่เคยเสียใจ
ไม่เคยคิด
ไม่เคยคิดไม่เคยเสียใจก็ขอให้ลูกหลานเขาดีๆก็แล้วกัน เราคิดตรงนี้เราคิดถึงว่าวันนี้หมาเราจะมีกินนะ นู่นนี่ไหมอะไรเงี้ยนะ
<laughs> ไม่มีเวลาน้อยใจอะไรแล้วนะวันหนึ่ง
ไม่มี หมาตัวนี้ไม่สบายไม่อะไรไหมอู้ใครจะตีมาอุ้ยหมาที่ไหนเป็นอะไรมั่งอะไรเงี้ยใครจะเอาหมาไปกินมั่งอะไรอย่างเงี้ย
นั่งห่วงแต่หมา ใครจะมาไปกินด้วยเหรอใครจะมาไปกิน ไม่มีใครจะมาไปกิน
อ่า เมื่อก่อนเนี่ยบ่อยๆขายท่าแร่
ฮะ
ไปขายท่าแร่เนี่ยไปถ่ายมาตั้งเยอะแยะ
หมาจะถูกกินที่ท่าแร่ท่าแร่นี่อยู่ที่ไหนฮะ
ท่าแร่ก็อยู่เลยเมืองกาญเป็นไง
เลยเมืองกาญไปมีเป็นตำบลเหรอ
มันจะไปส่งไอ้เวียดนามอ่ะ ข้ามไปก็เวียดนามแล้ว
แล้วป้าไปอยู่ตรงนั้นได้ไงไปเอามาได้ไงครับเนี่ย
อ้าวก็มีมันจะมีสายบอกมา แล้วพวกเลี้ยงหมาด้วยกันก็ไปกัน
แล้วก็ไปเอา
ไปถ่ายมานะ
เท่าไหร่
ถ่ายตัว50มา
ชีวิตถูกถูก50 บาทเอง
50 บาท
เอามากี่ตัวครับเนี่ย
ตอนนั้นไปถ่ายมาต้อง50 กว่าตัว
โอ้ยตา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 ย
จ้างรถไปถ่ายนะ
50 ตัวเลยครับ
ถ่ายมาอะไรมาปัจจุบันนี้ไม่ไหวแล้วโดน น้องสาวก็ลูกหลานโจมตีก็เลยไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ละ โดน
โอเค
น้องหลานสาวบอกชอบทำตัวเป็นขอทานมั่งอะไรมั่งทำไม ฐานะก็ไม่ใช่ว่าบ้านเราจะแย่อะไรแต่ชอบทำตัวแบบนี้เองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืมอืม
แต่เรามาตรงนี้แล้วอะเราไม่อยากกลับไป
อืม เคยคิดไหมว่าถ้าย้อนกลับไปได้จะไม่ทำแบบนู้นแบบนี้
ไม่เคยคิด
ไม่เคยคิดรู้สึกว่าเราทำเต็มที่
เต็มที่กับชีวิตนี้
มาตลอด เลือกที่ถูกแล้วเราถ้าเป็นเราตอนนั้นย้อนกลับไปก็ทำเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ น้องสาวเขาก็เลือกทางเขาถูกเราก็เลือกทางของเราถูก
อืม
เราคิดว่า ถึงจะเป็นพี่น้องฝาแฝดอะไรกันแล้วแต่มันชีวิตมันก็ของเขาของเรา
ครับ
ใช่ไหมชีวิตเขาก็ไปทางเดินของเขาเราก็มาทางเดินของเราอย่างนี้
รู้สึกคุ้มไหมชีวิตนี้เกิดมา
ก็คุ้มนะ
คุ้มอ่ะเลี้ยงหมาอ่ะ
คุ้ม เลี้ยงก็ว่า เราไม่รู้ว่าบุญบาปมันจะมีจริงนะแต่เราก็อยากจะทำให้มันดีที่สุด
ครับ เคยรู้สึกไหมว่าแบบสมมติถ้าไม่เลี้ยงแล้วอยากจะไป เที่ยวไปอยู่ที่อื่นหรือว่าไปเดิน ไปเห็นอะไรเป็นโลกกว้างหรือว่าไปทำอย่างอื่นบ้าง
เขาซื้อตั๋วให้ไปเที่ยวเมืองจีนไปเที่ยวไหนยังไม่ไปเลย
จริงเหรอมีตัวมาด้วย
ใช่ บ้านน้องสาวอยู่อเมริกาไปอยู่ยังไม่ไปเลย น้องสาวมีบ้านที่อเมริกา
ครับ
บอกไปอยู่ที่โน่นไหมเราไปกูไม่เอาอะ
โอเค
เคยเดินหลอกจีน ซื้อตั๋วเครื่องบินต่อแล้วหลอกไปแน่นอน สมัยอยู่ที่ดอนเมืองอะหลอกไปที่ดอนเมืองอุ้ยกูหลงคนเขาเราเนี่ยรีบหาแท็กซี่นั่งกลับฉันจะไม่เข้าห้องน้ำนะพอเข้าห้องมาหาแท็กซี่กลับบ้านเลย
หลอกไปทำไมหลอกไปประมาณว่า
จะหลอกไปอยู่อเมริกา
อ๋อ พาจะหนีออกจากบ้านหมาไปอเมริกา
ใช่ น้อง
แล้วป้ารู้ตัวปุ๊บ
รู้ตัวก็เข้าขอเข้าห้องน้ำไอ้แท็กซี่กลับบ้าน
แท็กซี่กลับเลย โอ้ โหขนาดนั้นตายแล้วถ้าป้าไปอเมริกาตอนนี้เอาไปพวกนี้เป็นไงวะเนี่ย
ใช่ตายไปหมดแล้ว
โอเค
ต้องนานละ ชีวิตก็อยู่ไปชีวิตหมาหมา
ชีวิตหมาหมา
ป้าตั้งคติของป้าเองว่าชีวิตหมาหมา น้องจ๋า
คือ ชีวิตหมาหมาหมายความว่าไงฮะ
เราก็อยู่กับหมาไปวันๆเนี้ยชีวิต
คืออยู่ไปวันๆเหมือนหมาหมามันก็อยู่ไปวันๆโอ้
วันๆกับหมาหมาไปอย่างเงี้ย ก็เรียกว่า ก็เรียกชีวิตหมาหมา
เดี๋ยวพวกมึงก็อยู่ไปวันๆนะแล้วก็พาคนเลี้ยงอยู่ไปวันๆด้วยเลยนะฮะ
ใช่ <laughs> ใช่
เยี่ยมจริงๆ โอเคขอบคุณป้ามณีมากครับ
ค่ะค่ะ
รู้จักป้ามณีนะอ่าฮะ
ค่ะ เนี่ยชีวิตป้าชีวิตจริงๆเลยอ่ะบ้านไม่ใช่ว่าคนจน บ้านมีฐานะมีทั้งโรงเรียนโรงสีอ่ะ
อืมอืม
ไม่งั้นน้องเขาจะได้จบหมอจากไอ้นี่เหรอ
โอเค
เขาเลยไปเรียนหมอเมืองนอกมันนะ พ่อพี่ถามบอกว่าแล้วแกจะเสียใจวันหลังนะถ้าแกเลือกชีวิตของแกแบบนี้ บอกไม่เสียใจ
แล้วเสียใจไหม
มาก
โอเคเยี่ยม